นี่นี่เจอของแต้ของแต้นี่
<laughs>
นี่ได้ด้วยวิธีการตอดแห
ทอดแหเออโอเคเรียบร้อยเหรอ
นี่ ปอชื่อป้องเหรอ
พอสมบูรณ์
ปอสมบูรณ์มันตั้งหนองแน่นอน
โอเค
โอเคครับนี่
บาย หนึ่งลาย
ของแท้ของแท้
แพ้ทอดแห
กลับมาแนวเดิมก่อน
แนวเดิมในตะกี้มันุซุ่ม
ส บซุมซุมวันนี้ยังบ่ได้เจ้ะ
เออซุ่มได้เดี๋ยวเพราะว่ามันนั้นหน้ามันนักอยู่
ปอปอสมบูรณ์นี่เนาะ
พอสมบูรณ์จัดได้หนึ่งตัว
อ่า ครับ
ไอ้หลิมซะด้วย
<laughs> ครับตอนนี้ปอสมบูรณ์ก็เปลี่ยนแนวแล้วครับตะกี้ก่อนจะลงตั้งซุมนี่เอาแห่ลงได้ป่าหลิมแล้วก็ลองเปลี่ยนแนวไปตั้งซุมพอปรากฏว่าน้ำมันลึกไปยังไม่ได้จ้ะก็เลยกลับมาเอาแห่ยังเก่า
ถึงเวลาเดี๋ยว
อ่าพอสมบูรณ์มันตั้งหนอง นี่ผมก็กระเตรียมตัวจะเดิน ออกไป
นี่พอสมบูรณ์สลิม
ทำภารกิจละนะ แล้วเอาแห่มาด้วยกันวะนี่ อ่าโอ้โหนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์เหรอ
เปลี่ยนสไตล์ห้อง
เห็นนะ
แห่นี่วันนี้นี่แห่นี่ชัวร์กว่า ปากกว้างกว่าเนาะ
กว้างกว่า
ปากกว้างกว่า
แม่นยำกว่า
อ่า โอเค อ่ะก่อนปิกเดี๋ยวก่อนไหนๆก็เปิดหัวมาละหัน ใครหันปลาตองตัวเมื่อกี้เมื่อกี้ใครได้ปลาตองเนาะ ได้ปลาตองสองตัวแล้วกัน เออ เขาดัก เช็คงานสักหน่อยกัน <laughs> เช็คผลงานสักหน่อยกัน
เออแบบนี้เนี่ย คนฟังคนฟัง
คนฟังหน่อยคนฟังหน่อย ตรงนี้ประเภทแหละ
อ่านี่ครับเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ
โอเคโอเคนะครับผมผมไว้
นี่ซุ่มมาได้ก็เอาแหนะฮะอืม
แห
นี่เดินไปด้วยกันเลยรถสันสลี
ฮะ
เดินไปสันสลี
จะไม่สั่นสลีอยู่กะ
ครับผมจะไปอยู่ไปต่อแห่ครับ
อ๋อ ครับ
ไม่แห่ไป
อ่าเดี๋ยว วันหลังไปอยู่ฟังปุ้นย่ะตอดห้องเนี้ยย่ะ
เอาของเนี้ยอยู่ฟังฟังนี่ก็มี
อ่า ฟังดีมันคุดอันสะนั่นนะ
เอาผมฟังฟังนี่ก็ไปได้ฟังนี่ก็ไปได้
ครับอืม
เขาจะต่อเขาจะต่อซุ้มนะไปด้วยกัน
ครับ นี่
เดี๋ยวไปถึงสู้ปุ่นนะ
ฮะ
ก็ไม่ปู้ในหันสลีวุ้นดู
อ่าไอ้ข้าวงิ้ว
เออมันเป็นเก่าฮะเนาะที่เขาคุดแม่โคน่ะ
อ่า ครับ
ไปถึงปุ่นเดินนะแล้วก็ตอดวนมามั่งฮะ
ครับนี่ ครับ นะ ตอนนี้ก็ทยอยเปลี่ยนอาวุธกันแล้วครับ ดูสถานการณ์แล้วการตั้งซุมวันนี้คงยังจะยากอยู่เพราะว่าน้ำมันยังหนักอยู่นะฮะ ถือว่าปีนี้นี่น้ำในหนองเล็งทรายนี่ ขังนานมากครับ ไหนตะกี้ใครได้ป่าตอง อ่ามาโชว์ป่าให้พอสักหน่อยหรอก ฮะปล่อยแล้วกัน ผมมีหมู กว่าจะได้นี่ ยากลำบากนี่ปล่อยเหียนี่ เสียหมดอ่ะ เป็นเรียกว่าตั้งซุมนี่คือต้องซุมเอานะฮะ เออ แล้วแต่ดวง เจ้าไข่มันมัน อืม
มันของในน้ำเนาะ
ครับของในน้ำ อย่างน้อยๆก็ได้มาม่วนเนาะ อยู่บ้านก็ฮ้อน อืม
นั่นแล้วก็ครับ
ปลา ปลาตองกับปลากายนี่มันคนละอย่างมันครับ ฮะ ปลาปลากายมีจุดแหละถ้าปลาตองมามีจุด แล้วตีได้มานี่คือปลาตองไงมันก็ อ่า <laughs> ปล่อยแต่อี ไปจู้กันนะ
คือธรรมชาติแล้ว
โอเคปล่อยแล้วเนาะ
นี่มันได้ซักตัวเฮ้ยมันได้
อ่า
เปิดอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคครับผมนี่ถือว่า คือคืนสู่ธรรมชาติเฮีย เอาไว้ให้มันขยายพันธุ์ต่อ นี่ฮะ เพราะว่าป่าตองก็เริ่มหายากแล้วนะฮะ
หนีล่ากันหมดแล้ว
อ่า ก็ถือว่า นี่ฮะเหมือนกับว่าเขาก็หู้อยู่นะว่าปลาตัวไหนมันหายากๆมันก็จะสูญพันธุ์แล้วกะถ้า
ลองรอบแรก
อ่าปล่อยได้ก็ปล่อยนะฮะ ก็ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าการดูแล
ไปเหนียว
ลูกขึ้นหลานได้ตัวโอกาสมันอาจจะรอดมีน้อยแต่ยังดีกว่าที่จะคือมันเป็นศูนย์ไปเลยนะฮะก็เท่ากับว่า โอกาสถ้ามันเอาตัวรอดได้ไปขยายพันธุ์ต่อได้ก็ถือว่าจะได้มีป่าตองนักขึ้นหน่อย ก็จากการสอบถามป่าตองกับป่ากายมันก็แตกต่างกันแล้วก็ป่าตองนี่มันจะเป็นป่าพื้นเมืองเลยครับซึ่งจะหายากกว่าป่ากายละป่ากายมันจะมีหางมันจะมีจุดดำๆด้วยนะ ก็ คอยติดตามกันนะในอนาคตผมก็อยากจะมีโครงการอนุรักษ์ป่าพื้นเมืองไว้ที่หนองเล็งทรายซึ่ง บริเวณที่ผมทำไว้ที่อันใกล้ๆกับโครงการอารยเกษตรที่อันอ่าทางอบจ.เป็นกำลังขุดแล้วก็ปรับดินให้อยู่ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยากจะทำเป็นโครงการ เลี้ยงป่าพื้นเมืองครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจโดยเฉพาะกลุ่มของประมงพื้นบ้านครับพื้นที่ตรงนั้นก็ ถ้าใครสนใจอยากจะมาร่วมกลุ่มกัน เลี้ยงป่าแบบธรรมชาตินะฮะก็มาช่วยกันครับมีพื้นที่ปลูกผักมี พื้นที่เลี้ยงป่าทำเป็นศูนย์เรียนรู้ศูนย์พัฒนาเยาวชนเครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ หนองเล็งทรายก็ มาสอนลูกสอนหลานหาปูหาปลาด้วยวิถีชีวิตนะฮะแต่บอกไว้ก่อนว่าโครงการเขาจะยืนหยัดด้วยตัวเองนะฮะพยายามจะใจงบประมาณของหลวงให้น้อยที่สุดหรือถ้าเป็นไปได้ก็เขาอาจจะบ่ใจงบหลวงเลยก็ได้ครับใจกำลังแฮงของเขาเพราะว่าพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ของหลวงอยู่แล้วเป็นที่สาธารณะเขาบ่ได้เข้าไปยึดของเพียงแต่ว่าเขาไปใจประโยชน์แล้วก็จัดระบบให้มันเป็น โครงการที่ ต่อเนื่องต่อยอดอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในหนองเล็งทรายไว้ให้ลูกให้หลานครับเขาจะทิ้งมรดกหนองเล็งทรายให้ลูกให้หลานไว้ตีหั่นตัวนะแล้วก็พื้นที่อื่นๆแหมก็แล้วแต่ว่าอัน โครงการแต่ละโครงการจะมีการพัฒนาจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแหมกำหนึ่งนะฮะสวัสดีครับ